ตัวใหญ่ ๆ นะคะ อันนี้การกินหอการกินอาหารของหอยเชอรี่นะคะ นี่ตัวใหญ่อ้าเอาหุบเอาหุบเอาเลยนะคะ ดูดูดเข้าไป ดูดเข้าไปดูที่เป็นกองวิ่งดูดเอาหมดเลย กินอาหารเก่งมากคือน้องเชอรี่นี่แหละ ดูดูดูนางจะดูดลงไปหมดไหมคะ ตัวนี้นะคะ ดูอีตัวนี้จะเอาหมดเลยนะ สิบกว่าก้อนนี่จะเอาหมดเลยนะคะนี่ ดูสิดูดเข้าไปแล้วนะ ดูนางดูด ดูนางดูด <coughs> ดูนางหัวไปหมดเลย แบบ <coughs> เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลย เอาหนวดจับก็ได้เอาหนวดจับก็ได้ นางเอาหนวดจับเข้ามา แล้วนางก็หุบเอา แย่งกันดูด <laughs> แย่งกันดูด ดูดน้ำนะคะเขาก็เขาจะพยายามดูดน้ำ เขาจะพยายามดูดน้ำแล้วน้ำจะไหลเข้ามา อาหารก็จะไหลเข้ามาที่ปากอ่ะดูดูดูปาก ดูปากนางสวยมาก ดูดูนางทำปาก ดูนางทำปาก นางจะดูดอาหารให้ลอยมานะคะ นางจะดูดอาหารให้ลอยไปที่ปากนางนะคะ ดูดูดูโอ้สวยมากเลยนะคะเนี่ย เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ